ก็ยังถือว่าเป็นวันจันทร์ที่พอจะแจ่มใสกันอยู่นะครับ เพราะทัวร์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็พอจะสดชื่นกับทัวร์เราเมื่อคืนนะครับ ที่เหมือนจะตีรถเปล่าและเสียหายเพียงเล็กน้อยไป สอง ทัวร์นะครับ กับทัวร์คาดิสและก็ทัวร์เลกาเนสนะครับ แต่รอบเช้าต้องบอกว่ามาตามนัดตามที่เฮียยืนยันนะครับ ในส่วนของเมืองที่ชอบ และสดใสที่สุดอย่างนาซิอองนาวมอนเตวิเดโอนะครับ กับฟอร์ตาเลซ่า เอฟ ซี นะครับ ที่พาสดชื่นและได้เฮกันไปนะครับ ก็คงต้องใช้คำเดิมๆนะครับ ว่าตามเฮียยังไม่เสียใจนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ติดตามผลงานทางหน้าไลฟ์และหน้าช่องกันด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้ยังคงมี football ให้รับชมกันอีกมากมายและเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลีกเล็กๆที่ชื่นชอบอาจจะน้อยและไม่เพียงพอเลยพากันที่รายการทีมชาติกันนะครับ ผู้โดยสารท่านใดที่ยังไม่สำรองที่นั่งรีบกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดท่าตกเครื่องในส่วนของทัวร์ของเฮียสองค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก สี่สหายสายทัวร์วันนี้คัดมาให้เน้นๆกันเหมือนเดิมนะครับ ถนนสายแรกขอเดินทางไปที่ทีมชาติสวีเดน ถนนสายที่สองขอเดินทางไปที่ทีมชาติสกอตแลนด์ ถนนสายที่สามขอเดินทางไปที่ทีมชาติหมู่เกาะแฟโร ถนนสายที่สี่ขอเดินทางไปที่ทีมชาติเอลซัลวาดอร์ หากใครคิดว่าการทัวร์ครั้งนี้ไม่เพียงพอมาร่วมเป็นครอบครัวกับเราได้ ปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายเพิ่มเติมครับ